โจทย์ที่ผมได้รับจากเพื่อนๆมานะครับเป็นบ้านสไตล์คลาสสิกตั้งไว้ หนึ่งจุดสี่ ล้าน อยากได้ สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ตัวอาคารมีขนาดหน้ากว้าง สิบจุดห้า เมตร มีความลึก แปดจุดห้า เมตร มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด แปดสิบสี่ ตารางเมตรครับ มีห้องนอนทั้งหมด สอง ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องนอนแรกกันก่อนครับ ห้องนอนแรกมีขนาด สามจุดห้า เมตร คูณ สามจุดเจ็ด เมตร มีห้องน้ำในตัวขนาด หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร คูณ สองจุดแปด เมตร ห้องนอนถัดมามีขนาด สามจุดห้า เมตร คูณ สี่ เมตร มีห้องน้ำในตัวขนาด หนึ่ นึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร คูณ สองจุดแปด เมตร ห้องนั่งเล่นมีขนาด สามจุดห้า เมตร คูณ สาม เมตร จะเชื่อมกับโถงกลางอาคาร ขนาด สามจุดห้า เมตร คูณ สาม เมตร ห้องครัวมีขนาด สามจุดห้า เมตร คูณ สองจุดห้า เมตร มีห้องน้ำรวมขนาด สอง เมตร คูณ หนึ่งจุดห้า เมตร ห้องน้ำรวมเนี่ยจะไม่มีฝักบัวนะครับ จะมีแค่อ่างล้างหน้ากับโถโถส้วมครับ ด้านหน้าทางเข้ามีพื้นที่ขนาด เจ็ด เมตร คูณ สอง เมตร ต่อไปเรามาดูภายนอกอาคารกันครับ ประตูทางเข้าเป็นประตูอลูมิเนียม บานเปิดคู่ครับ ครึ่งวงกลมด้านบนที่ท่านเห็นเนี่ยจะเป็นกระจกบานฟิกนะครับ ถัดมาห้องนอนหนึ่งและห้องนั่งเล่นเนี่ยจะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนแป่งสองครับ ครึ่งวงกลมข้างบนที่ท่านเห็นจะเป็นกระจกบานฟิก ด้านบนหน้าต่างที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นหน้าต่างบานฟิก มีทั้งหมดอยู่สองบานครับ อันนี้ผมออกแบบมาเพื่อความสวยงามนะครับ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ไม่สามารถที่จะเปิดปิดได้ครับ ด้านซ้ายตัวอาคารจะมีหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดข้างสองบาน จะอยู่บริเวณห้องนอนหนึ่งครับ เซาะร่องที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับ จะเป็นเซาะร่อง พี วี ซี ขนาด ห้า เซนติเมตร ท่านสามารถหาซื้อได้นะครับ ตามร้านวัสดุชั้นนำทั่วไปเลยครับ ด้านขวาจะมีหน้าต่างบานเลื่อนอยู่สองบานครับ บานแรกเนี่ยจะอยู่บริเวณของห้องนั่งเล่น บานที่สองจะอยู่บริเวณห้องครัวครับ ด้านหลังอาคารจะมีประตูที่เปิดจากห้องครัวหนึ่งบาน และมีหน้าต่างบานกระทุ้งเปิดข้างสองบานครับ จะอยู่ตำแหน่งของห้องนอนสอง ในส่วนของห้องน้ำเนี่ยจะมีหน้าต่างบานเลื่อนนะครับ เอาไว้ระบายอากาศ นี่คือภาพมุมสูงของตัวอาคารนะครับ หลังคาที่ท่านเห็นเนี่ยจะมุงด้วยกระเบื้องคอนกรีตครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันโดยรวมของตัวอาคารครับ งบประมาณในการก่อสร้างที่ผมคาดการไว้นะครับ ก็จะอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนบาทถึงหนึ่งล้านสี่แสนบาท อันนี้ผมเทียบเป็นตารางเมตรเนาะ ทั้งหมด แปดสิบสี่ ตารางเมตร คิดตารางเมตรละ หมื่นสี่พัน ถึง หมื่นหกพัน นะครับ อาจจะแพงกว่านี้หรือว่าถูกกว่านี้ก็ขึ้นอยู่กับหน้างานแล้วก็ผู้รับเหมา อาจจะใช้ช่างหรือจะเป็นบริษัทเงี้ยราคาก็จะแตกต่างกันออกไปครับสำหรับภาพ สาม ดี อาคารที่เราออกแบบกันใน อี พี นี้นะครับ ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ สำหรับผู้รับเหมาผมอนุญาตให้ท่านเนี่ยนำภาพ สาม ดี ไปโพสต์ลงเพจได้ หรือจะนำไปเสนอลูกค้าได้ครับ ไม่ติดลิขสิทธิ์อะไร แต่ถ้าท่านอยากจะนำแบบตัวนี้เนี่ยไปสร้างหรือขออนุญาตก่อสร้างเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามได้ครับ เรามีแอดมินช่วยดูแลและให้คำปรึกษาท่านอยู่ครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ อี พี หน้าท่านอยากให้ผมออกแบบบ้านสไตล์ไหนงบก่อสร้างเท่าไหร่ คอมเมนต์ในรูปโปรไฟล์เพจได้เลยครับ เดี๋ยวผมและทีมงานจะคัดเลือกและออกแบบให้ท่านชมใน อี พี ถัดๆไปครับ